สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ เห็นไหมว่า ใส่เสื้อกันหนาวอีกแล้ว แล้วก็ใส่หมวกค่ะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆนะออกไปดูหน้าบ้านนะ แล้วก็ช่วยบอกเมทีนะคะว่า นี่มันเดือน5จะเข้าเดือน6แล้วนะคะ หิมะมาจากไหนก่อน มันคือหิมะหลงฤดูนะคะ ทุกคนคือ งงมาก ประเทศเนี้ยนะคะ เมย์จะบอกให้ว่าวันหนึ่งกี่ฤดูก็ไม่รู้และความงงก็คือหิมะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นเม็ดหิมะกันไหมคะเนี่ย มันคืออะไรก่อนทุกคนเห็นไหมคะหิมะตก อากาศอะไรก่อนเนี่ย คืองงมากๆเลยว่ามันตกได้ยังไงนะคะ คือเมื่อคืนเนี่ยตกเยอะกว่านี้อีกนะคะ เช้านี้มันก็คือเริ่มละลายแล้ว เพื่อนๆเห็นเม็ดหิมะกันไหมคะเนี่ย อะไรก่อนคืองงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ บางจุดเมย์จะซูมให้ดูนะคะ ว่ามันมีหิมะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นั่นคือหิมะนั่นน่ะ งงไหมล่ะ <laughs> เมย์ละโอ้ย ตลกมากฤดูอะไรก่อนนี่คือหน้าร้อนแล้วนะคะ แล้วนอร์เวย์จะร้อนเมื่อไหร่เนี่ย อะไรก่อนคะทุกคนคือบรรยากาศ ครึ้มเลยนะคะอ่ะซูมให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆโอ้ยนี่ดู เห็นไหมคะว่าเม็ดหิมะมันวิ่งเข้ามา ทุกคนเห็นไหมโอ้ยแล้วสภาพอากาศตรงนั้นคือครึ้มเลยนะคะ ทุกคนคือเมย์นะงงมากๆเลยนะคะ ว่าหิมะมันตกได้ไงมันหลงฤดูแน่ๆเลยค่ะ เมย์บอกไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่าอากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ภาวนาเลยแบบว่า ให้อากาศมันเปลี่ยนสักทีอาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่ว่ากำลังจะเปลี่ยนฤดูแบบจริงจังหิมะก็เลยแบบ มีหลงฤดูแบบนี้ค่ะ ทุกคนดู เป็นไงคะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเมย์เนี่ยจะเป็นเม็ดหิมะนะคะ เวลาถ่ายย้อนสอนเนี้ยมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเมย์ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นหิมะนะคะ เมย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบว่ารอคอยหน้าร้อนมาแล้วดูทุกคนหิมะมาตกบ้าบอคอแตกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตกเล่นๆนะทุกคนตกแบบจริงจังตรงโอ้โหดูให้เพื่อนๆดูชัดๆว่าเห็นไหม ให้ดูเห็นไหมคะเม็ดหิมะ เนี่ย มันจริงจังมากๆเลยนะคะโอ้โหแล้วนี่ก็คือเริ่มตกหนักแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเม็ดหิมะชัดๆนะคะ เมื่อวานเนี่ยคือมันตกปนฝนค่ะทุกคนโอ้ยอะไรก่อนเนาะชีวิตของฉัน <laughs> ผักกูดของฉัน <laughs> หน้าร้อนของฉันอยู่ไหนต้องใช้คำพูดนี้ได้เลยนะคะว่าหน้าร้อนของฉันอยู่ไหนอ่ะให้ดูมุมกว้างๆ <laughs> ทุกคนช่วยบอกเมทีว่ามันหน้าร้อนนอร์เวย์จริงไหมนี่ โอ้โหทุกคนฉ่ำเลยค่ะหิมะ ทุกคนเอ้ย ขอตัวเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าหิมะมันเริ่มตกหนักนะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้เพื่อนๆดูผ่านกระจกอีกนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ลมมันแรงมากเลยค่ะ อันนี้คือถ่ายผ่านกระจกหน้าต่างในบ้านนะคะ ทุกคนดูลมมันแรงนะคะ โอ้โห สภาพอากาศคือครึ้มได้ครึ้มดีเลยค่ะทุกคน อะไรเนี่ย ก็เก็บบรรยากาศของวันนี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ รอคอยหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์มาถึงก่อนนะคะ ทุกคนรอไปพร้อมกับเมย์นะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะเก็บความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัปเดตอากาศของทุกวันมาฝากเพื่อนๆค่ะ สับสนจริงๆแล้วจะมองกล้องนี้หรือกล้องนี้นะคะ สับสนมากก็ยังสับสนอยู่นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณนะที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ากันมาเยอะๆนะคะ เมย์ชอบอ่านคอมเมนต์ค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ